สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมซ่องโซนิกบูมนะครับ วันวันนี้ผมจะมาบอกทุกคนว่า มันมีเกาะลอยฟ้า แต่ที่แปลกก็คือมันอยู่ติดกับสามเกาะ ด้านหลังผมเลย ดูครับหนึ่ง สองสาม ผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน ว่ามันมาได้ไงเนี่ยทั้งสามเกาะ อยู่ติดกันเลย
ติดลอยฟ้า
ยังไงวันนี้ผมก็อยากจะมาถ่ายคลิปเอาชีวิตรอดเหมือนกันแหละ งั้นมาเริ่มกันเลย แต่ก็แปลกนะเนี่ย ที่มันมีเกาะลอยฟ้า อืม ไป วิ วิ เดี๋ยว สามหรือสี่เนี่ย สามหรือสี่เนี่ย
หนึ่ง หนึ่ง
อ้ายังมีเกาะหนึ่ง
หนึ่ง มีสี่เกาะ
มีสี่เกาะนี่เอง โอ้โหติดกันสี่เกาะเป็นไปได้ยังไง ซึ่งแถวนี้เนี่ย จะมีฐานเยอะอยู่
อาจจึงจะว่ามีเวลาจริงก่อนเลย
ที่นุ่มๆ โอ้โห นี่มันเกาะ อือหือยังมีเกาะเล็กอีกสองเกาะ แปลกมาก นั่นมัน เพนสู้ชีวิตเลยยายหนู ผมไม่กล้าสู้เพราะผมยังไม่มีอาวุธ ผมยังไม่มีอาวุธ ผมก็เลยไม่สู้ดีกว่า อืม อืม โอ้ ทุกคนเห็นนั่นไหม ผมเจอเกาะลอยฟ้าอีกแล้ว เจอมาตั้งสี่เกาะแล้วตรงนู้น ก็ยังมาเจอตรงนี้อีก เกาะลอยฟ้า กี่เกาะวะ เอิ่ม หนึ่ง แป๊บนึงแป๊บนึง นับใหม่นับใหม่ จากสี่ละ อืม อันหนึ่งอันสอง หนึ่งสองสาม สามเกาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามเกาะสิเด็อีกสามเกาะ สี่ ห้า หก โอเค หกเกาะ อืม เจอมาแล้วหกเกาะ แถวนี้ผมว่ามันต้องเป็น เออ ด้านหลังมีเกาะหนึ่ง เจ็ด เดี๋ยวทุกคน ดงเกาะลอยฟ้า โอ้โห ดูดินตรงนั้นสิ มันก็ใกล้จะกลายเป็นเกาะลอยฟ้าแล้วตรงนั้นนะ นั่นน่ะนั่น ทุกคนเห็นไหมที่วงกลมอ่ะ นี่นี่พวกนี้ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ผมแปลกมาก อืม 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 บิน อ่ะ อืม อืม เดี๋ยวเราจะไปหาดูกัน ซึ่งแบบนี้หาดูยากมาก เอาตามตรงนะยากมาก เมื่อกี้ผมก็ได้ไปขโมยของที่หมู่บ้านมาแล้วหนึ่งหมู่บ้าน ว้าว มีเกาะอีกไหม เจ็ดเกาะแล้ว เจ็ด โอ้โห แปด แปดเกาะ อุ้ย โอ้ย ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าผมเนี่ยจะ มีอาหารน้อยแล้วนะครับ ซึ่งไม่เป็นไร เรายังมีฟาร์มที่เราขโมยมาจากหมู่บ้านอีก และก็เอมอรัล แม่ อืม โอ้ย สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บายบาย